วิ่งไปนู่นละลูกซองไปไปที่บ้านละ
เจ็บเจ็บตัวละเม็ด ตรงนี้ตัวนึง
ตายผมตาย
ไปโด เอ้าไม่ตาย
ตายแล้ว
เอ้า
แถวๆตรงนี้ ไม่ชัวร์นะ
ฝั่งโน้นอ่ะ
ใช่ใช่อ่านี่ไง
เฮ้ยซ้ายข้างบน บนบนบน
โดน
เจ็บไหม
ตาย
สวยเกือบตกตาย
<laughs> อ๋อก็ไอ้ทางเชื่อมไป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 
เย้ได้กัน
ด้านขวามีบัส ด้านขวามีนะอีกตัวหนึ่ง ตายหนึ่งตายอีกตายหนึ่งตัวนอกตายผมผมปั๊มยาแป๊บนึง